สวัสดีค่ะ เช้าวันจันทร์ เนี่ยค่ะ อากาศเช้าวันนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่เช้าแล้วค่ะ 9 โมงกว่าแล้ว เนี่ยค่ะ อากาศแย่มากเลย ต้นไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เหลืองเร็วมาก เมื่อวานนี้ยายมายังไม่เหลืองเท่าไหร่เลย วันนี้ อันนี้จะเหลืองมากเลยค่ะ จะมืดนิดนึงนะคะ เนี่ยจ้ะ ใบไม้เหลืองเร็วมาก ให้มาดูบรรยากาศ อันนี้อาทิตย์นี้ก็น่าจะเหลืองหมดแล้วค่ะ ใบไม้น่าจะเหลือง เป็นแถวละ นี่ขนาดยายมาแค่2 วันนะคะ ดูค่ะ เห็ดขึ้นเต็มเลย ไม่รู้เห็ดอะไรบ้าง เห็ดเยอะมาก เนี่ยค่ะ บริเวณบ้านยายก็จะประมาณนี้ ต้นนี้ยิ่งเหลืองหนักเข้าไปอีกนะคะ โอ้ย อันนี้เห็ดอะไร อันนี้เขาเรียกเห็ดปลวกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำร้อน เป็นถังต้มน้ำร้อน เมื่อก่อนก็ยังไม่มีน้ำร้อน เนี่ยจ้ะ เราจะใส่ฟืนตรงนี้ เราก็จะต้ม อันนี้ไว้ทำปลาลมควันเหมือนกันค่ะ เออ เนี่ยจ้ะ ใบไม้เหลืองแล้วค่ะ อีกหน่อยมันก็จะเหลืองทั้งหมดรอบบริเวณบ้าน เนี่ยค่ะ ชีวิตเกษียณแล้วก็จะไม่มีอะไรทำก็จะอย่างเงี้ยค่ะ อยู่บ้านก็เบื่อ ไบโพล่าจะมาแล้วค่ะ มันจะเงียบสงัด จะไม่มีผู้ไม่มีคนนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ